นอกเหนือที่เราจะเห็นเป็นเห็ดเหลืองเล็กๆเหมือนเห็ดพิษนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเชื้อรานะครับ เป็นฝ้าเป็นราขึ้นแบบนี้แถวบริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่านี่เห็ดของเราใกล้จะออกแล้วนะครับ ฉะนั้นลองไปสังเกตดูนะครับเด้อ คนที่ลงเชื้อเห็ดไว้กับต้นยางนานะครับ ไม้วงยางที่มีอายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นะครับผม อะไรเป็นสัญญาณที่บอกว่าเห็ดจะออกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูนะครับ อะไรที่เป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้าเป็นแบบนี้เลยคือเห็ดจะออกแล้วนั่นเองครับ ในช่วงที่เห็ดจะออกนะครับ ก่อนเห็ดจะออกนี่ครับ เราจะเห็นพวกเห็ดสีเหลืองๆพวกนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเห็ดพิษนี่นะครับ ออกโดยรอบนะครับ ออกโดยรอบ โดยรอบ นี่บริเวณโคนต้นนะครับ บริเวณปลายรากฝอยทรงพุ่มของต้นยางนาของต้นไม้นะครับ จะเห็นพวกเห็ดเล็กๆ เห็ดเหลืองๆพวกนี้นะครับ นี่แล้วก็จะเป็นรานะครับ เป็นลักษณะเป็นฝ้าขึ้นราแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเห็ดของเรานั้นใกล้จะออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มารอลุ้นนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรานะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่อย่างตัวนี้ราเต็มเลยนะครับ เป็นราเชื้อเห็ดครับผม ก็จะออกมาเป็นเห็ดสวยๆให้เราแบบนี้นะครับ ของใครที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณที่ดีบอกว่าเห็ดของเรานั้นใกล้จะออกแล้วครับ เห็ดเผาะที่ปลูกไว้หลังบ้านกับต้นยางนานะครับ นี่มาเบิ่งต้นยางนานะครับ อันนี้ต้นนี้ปีกว่าๆนะครับ ต้นบ่ได้สูงนะครับ ครับผมอยู่สวนหลังบ้านครับ มื้อนี้เห็ดเผาะออกนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ 23 พฤษภาคม 67 เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ อยู่สวนหลังบ้านนี่นะครับผม ไปครับ เห็ดเผาะที่ปลูกไว้หลังบ้านกับต้นยางนานะครับ นี่มาเบิ่งต้นยางนานะครับ อันนี้ต้นนี้ปีกว่าๆนะครับ ต้นบ่ได้สูงนะครับ แต่ว่าสามารถที่สิให้เห็ดเผาะออกได้นะครับ ซูมมาเบิ่งใกล้ๆครับนี่ เบิ่งดูว่าหน่วยใหญ่ส่ำใด นี่นะครับ สิเห็นเป็นเชื้ออยู่นะครับ นี่เห็นเป็นเชื้อรา เชื้อราอยู่นะครับ ขาวๆนี่นะครับ ว้า ดอกใหญ่นี่ครับ คุณนะ ส่ำนิ้วโป้นี่ครับ อันนี้ออก คือว่าออกเป็นปีที่ 2 แต่ว่าบ่อนนี้เนี่ยหากออกเทื่อแรกนะครับ บางต้นเนี่ยครับ มาเบิ่งทางนี้นำครับ ย่างมาเร็วรถ ย่างมาเลย นี่ ต้นนี้ก็บ่สูงปานใดนะครับ นี่ก็ต้นปีปลายคือกันครับ เห็ดเผาะ หน่วยใหญ่ๆ นะครับ พุ้นนะ ส่ำสองนิ้วโป้งพุ้นนะครับ อันนี้เอาเชื้อลงกับต้นมาตั้งแต่ตอนอยู่ในถุงนะครับ นี่ก็มีเนาะ ว้าว
เอานั่นออก
หลายหลายหลายใหญ่อยู่ มา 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 มาเบิ่งทางนี้ แต่ว่ายังบ่เก็บเด้อครับเด้อ สิปกไว้ซะก่อน ปีนี้สิทันได้เก็บ ยังบ่ทันได้เก็บดอก ทางนี้ นี่เป็นเบิ่งนำ ต้นบ่ได้สูงนะครับ ต้นปีปลายนะครับ นี่ครับ โอ้ มันเหยียบ
เหยียบแล้วนะมา
<laughs> เพียบเลยนะครับ นี่นะ โอ้ย ได้การขนาดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้การ ได้การ ไปเบิ่งทางพุ้นอีก มีหลายต้นนะครับ มีหลายต้นขนาดเลย มันสิออกใหญ่มาทั่วเลยเด้ ออกใหญ่มาทั่ว
ยังบ่ได้เปิดใบ ยังบ่เปิดใบตองเบิ่ง
หลาย คือใบตองบ่ได้เปิด
เปิดใบตองก็สิหลายนะ บ่อยากเปิดมัน
ยกไว้ อันนี้สิให้เบิ่งเฉพาะที่เขาเห็นนะครับ ที่อยู่ในใบตองนะครับ สิบ่เปิดเนาะนะครับ นี่ครับ นี่นะ โอ้ย นี่ก็สามสี่หน่วยเด้ ดอกนี้ใหญ่คือกัน นี่ ยับมาทางนี้นำครับ ยับมาทางนี้นำ นอกจากเห็ดเผาะแล้วก็ มื้อนี้หันมี
เห็นบ่ดอกใหญ่ๆ นะ
เออ เออ
ใหญ่เลยดอก
มื้อนี้หันมีอันเห็ดหน้าหมองนะครับ ออกนำพร้อมตือทางพุ้นเด้อ แล้วจะพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ ดอกนี้ใหญ่เลย
ต้นนี้ก็นี่ได้มันก็มี
อันนั้นก็มี แต่ว่าเฮาบ่ได้
บ่ได้เปิดเลยจ้ะ
เปิดแล้วปะ
นี่นี่
โอ้ ดีฮะ น้องเอ้ย ออกคักออกแน่ เอาเชื้อลงไว้นะครับ ออกคักออกแน่เลย เอาเพิ่นเบิ่งเท่านั้นแหละ เดี๋ยวว่าสู่เพิ่นฟังนะครับ หลายคนเพิ่นถามว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ อันนี้ก็คือเอาเชื้อนะครับ ที่เป็นน้ำหัวเชื้อนะครับ เอามาลงใส่ต้นยางนานะครับ อันนี้ผมลงใส่ตอนเป็นถุงเลยกะเอามาปลูกนะครับ กะเฮ็ดให้เห็ดเผาะนี่ออกเร็วนะครับ แต่ว่าต้นนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ ส่วนต้นอันนี้ ต้นนี้สูงแล้วนะครับ เข้าปีที่ 3 แล้ว อันนี้เขาปลูกแล้วก็ลงเชื้อไว้นำหลังนะครับ อันนี้ก็ออกคือกันนะครับ แต่ว่าดอกสิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เอาครับผม เอาไว้เลยนะ สิพาน้องเขาเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้บ่ทันได้เก็บดอกครับผม ปกไว้สักก่อน ปกไว้ ปกไว้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ครับ เบิ่งจุ่มนี่ครับนี่ นั่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับผม โอ้ นี่ก็ดอกใหญ่ ยังมาทางนี้อีก ยังมาทางนี้อีก นี่ ใกล้ๆ กันครับ นี่ นี่ยังมีได้นี่ <laughs> เนาะใหญ่เลยเนาะเพิ่นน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 ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ
เอาไปช่วยมันละ
เอ้ย
สิเหี่ยว
เอาปลุกไว้ปลุกไว้ปลุกไว้ ออกเรื่อย
หลายแล้ว
มันหมานดอกใหญ่ๆเขาบ่เขี่ยเนาะ
นี่เดี๋ยวนี้ไอ้นี่มองนี่กันนี่เดี๋ยวเอาว่าบ่อยากเขี่ย
เก็บเห็ดเพาะเก็บเห็ดเพาะ มาเด้อสิเปิดขายบัตรเด้
คันเขี่ยก็สิมีหลายดอกบ่อยากเขี่ยมัน ปลูกไว้